กราบสวัสดีชาว badbeat channel ทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้ผมจะขอนำเสนออีกหนึ่ง hand ที่น่าสนใจที่อยู่ในรายการ Triton Poker London ปี สองพันสิบเก้า ส่วน hand นี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ
The term I C
พอเริ่มมาราชกุมารที่ถือ เอท แปด offsuit นั้นก็ raise ไปที่ สี่แสนห้าหมื่น ชิปครับ ถัดไปเป็น action ของเชดวิกในจังหวะ preflop นะครับ ซึ่งเชดวิกเนี่ยถือแจ็คห้า suit ครับผม
Assess the
ซึ่งทางด้านของเชดวิกเนี่ยก็ดูท่าทางอยากจะเล่น hand นี้นะครับ สุดท้ายก็ขยับหยิบชิปแล้วก็ตัดสินใจ call ตามไปครับ ทีนี้เรามาลุ้น flop กันครับ flop เปิดมาเป็น
Jack five
แจ็คเก้าสี่ rainbow ครับผมเชดวิกติดคู่แจ็คเป็น top pair นะครับ แต่ถึงแม้จะเป็น top pair ก็ต้องบอกว่า kicker ต่ำนะครับเชดวิกจึงตัดสินใจเช็คไปก่อน แต่ราชกุมารตัดสินใจ raise ไปอีก สามแสนครับผม และทางด้านของเชดวิกเองไงก็ต้อง call ตามไปดูครับ เพราะว่าตัวเองนั้นติด top pair ทีนี้เรามาดูไพ่ตรง turn กันครับว่า turn เปิดออกมาเป็นแหม่มโพธิ์ดำครับผม ก็ต้องบอกว่าแหม่มใบนี้ทำให้เชดวิกเองนั้นตัดสินใจเช็คไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ในฝั่งของราชกุมารนั้นน่าจะไม่สนใจอะไรครับผม เล่นใหญ่มาตั้งแต่แรกแล้วก็ตัดสินใจหยิบชิปและ bet เพิ่มเข้าไปอีก แปดแสนห้าหมื่น ครับ ซึ่ง action นี้ของราชกุมารเนี่ยทำให้เชดวิกคิดหนักอยู่พักหนึ่งเลยครับ แต่สุดท้ายเชดวิกก็ตัดสินใจหยิบชิปแล้วก็ call ตามไปครับผม และเรามาดูที่ริเวอร์กันครับ เปิดออกมาเป็น หก หัวใจ แล้วเชดวิกก็ตัดสินใจเช็คไปอย่างรวดเร็วครับผม เชดวิกเนี่ยน่าจะลุ้น showdown นะครับ เพราะตัวเขาเองนั้นมีแค่คู่แจ็คเท่านั้นเอง แต่ทางด้านราชกุมารที่มีแค่ A high ตัดสินใจ all in ครับ โอ้โห จังหวะนี้บีบหัวใจแน่นอนครับ เพราะว่าราชกุมารเนี่ยที่แกเล่น raise มาตั้งแต่ preflop แล้วนะครับ ไม่มีเช็คเลยครับ แล้วทางฝั่งของเชดวิกเนี่ยแม้จะติดคู่แจ็คแต่ว่า kicker เขาต่ำนะครับ kicker ห้า แบบนี้ต้องบอกเลยว่า call ยากนะครับ และตรงนี้เนี่ยเชดวิกก็นั่งอ่านสถานการณ์อยู่นานมากๆเลยครับ ว่าไพ่ของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้าง และสุดท้ายเชดวิกก็ตัดสินใจ call ครับผม อือหือ เชดวิกใช้แจ็คห้ามาจับไก่ชนะ hand นี้ไปได้อย่างสวยงามครับ
World-class poker at its best.